คนหนึ่งครับเนี่ยเนี่ยใส่หมวกนั่งตรงกลางเนี่ย
ใครพี่ ใคร
เนี่ยวันนั้นเจอแถวแพลทินัมนี่ จะเล่นหลายทีแล้วนะ เดินเดินเดินอย่างนี้เลย
เดินยังไงเดินยังไงเดินยังไง
โอ้
โอ้โห
กลางมากมากับเด็กคนหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย พูดดีๆหน่อย
อ๋อเหรอ
พ่อสิดี
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่พ่อไม่ดีเหรอเนี่ย
เออ
ผมมือให้คุณป้าป๋าทีดีหน่อยครั
สวัสดีครับสวัสดี
บเชิญครับเชิญครับ
พ่อพอแล้ว
โชว์ตัวหน่อยป้าป๋าโชว์ตัวหน่อย
อ่าให้พ่อโชว์
นี่ไงนี่ไง
โอ้ เหมือนเหมือนกันอย่างกับแพะ
แกะ
อ๋อความความหล่อเหรอครับ โทษทีที่ไม่ได้เตรียมโทษที
นะ ยังไงต่อ
ก็คือ
อะไร นี่ไง นี่ไง
ไม่จะบอกว่าพี่เต้ไปแซวคนอื่นเขา
ทำไม
ได้ข่าวว่าคุณแม่พี่ก็มา
อยู่ตรงนี้ครับ
วันนั้นเจอเหมือนกันเลย
เจอที่ไหน
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่พี่เต้หน่อยครับ
ขอเสียงคุณแม่พี่เต้ด้วยครับ
อ้าวแม่ใครมาอีกไหมครับ
อะไรนะ ไหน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 
บิวอ่ะ
ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนแสดงตัวด่วน เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
อ๋อแม่บิวเหรอครับ
อ๋อ อ่ะซีดีซีดีฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่น้องบิวหน่อยนะ
คุณแม่สวัสดีครับ
ไม่ไม่ ไม่ อย่าเพิ่งกรี๊ดกราร์ดกันไป
ทำไมครับ
ผมจะบอกว่า ซีดี
หืม
กับน้องบิวเขาเป็นพี่น้องกัน
เออ
แล้วพวกเราก็ยังมีพี่ชายหนึ่งคนคือพี่ตั้ม
เออ
นั่นเองอย่าคิดอะไรมากกว่านั้นจริงๆแล้วไม่มี
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วร้องเพลงเลยดีกว่าน้องก้องไปสนุก